ตื่นหรือยังเนี่ย ลูกคนนี้ตื่นหรือยัง ลงมาได้แล้ว วันนี้เธอมีเรียนออนไลน์ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก็เรียนสายอีกหรอก แม่เรียกหลายครั้งแล้วนะ ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็เรียนสายอีกหรอก แล้วห้องเนี่ยเมื่อไหร่จะจัด รกเหลือเกินแม่เตือนหลายรอบแล้วนะ ยัง ยังไม่ลงมาเอก อยู่ไหนเนี่ยลูกคนนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้
อะไรหนักหนาวะเนี่ย
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับ
ธงโบกพลิ้วปลิวสะบัดเด่นสง่า
ในแต่ละวันมนุษย์เรานับตั้งแต่ตื่นนอน เราต้องฟังเสียงต่างๆมากมายนะครับ การฟังจึงเป็นทักษะการสื่อสารที่มนุษย์เราใช้มากที่สุดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้ต้องจำเลยนะคะ เผื่อข้อสอบถามว่าทักษะการสื่อสารอะไรที่ใช้มากที่สุดในแต่ละวัน ก็ทักษะการฟังนะคะทุกคน แต่ทักษะการฟังเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราฝึกให้ดี สามารถที่จะช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารของเราอื่นๆให้ดีตามไปด้วยได้นะคะ
ตัวต่อขอบอกเลยนะครับว่าเรื่องทักษะการฟังนี้น่าสนใจมากครับ ตอนนี้อยากฟังอหนึ่งเล่าแล้วครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอหนึ่งจะเล่าให้ตัวต่อและทุกๆคนฟังเองนะคะ แต่ก่อนจะมาเล่าว่าจะต้องฝึกฟังยังไงถึงจะเป๊ะถึงจะปัง อหนึ่งขอทบทวนก่อนนะคะ ว่าการฟังนั้นหมายความว่าอะไร มีกระบวนการและประเภทยังไงบ้างค่ะ การฟังเป็นการรับสารผ่านทางหู เริ่มจากการได้ยิน ทำความเข้าใจความหมาย คิด วิเคราะห์ แยกแยะ ข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น ก่อนจะนำสาระประโยชน์ที่ได้ ไปใช้ประโยชน์ต่อค่ะ
อหนึ่งครับ ถ้าแค่ฟังแล้วรับรู้ว่าเสียงนั้นพูดว่าอะไร หากนำไปใช้หรือไปปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ย เราจะเรียกว่าการฟังด้วยไหมครับ ตัวต่อขอบอกเลยนะครับว่าสงสัยมากอหนึ่งช่วยเล่าอธิบายหน่อยนะครับ
ถ้าแค่รับรู้เสียงแต่ยังไม่เข้าใจความหมายมากพอที่จะนำไปปฏิบัติถูก เหมือนกับคุณลูกในตอนต้นคลิปที่คุณแม่เรียกแล้วเรียกอีกก็ยังไม่ตื่นสักที แบบนี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการฟังค่ะ เป็นเพียงแค่การได้ยินเท่านั้นค่ะ
ตัวต่อได้ยินมาว่าการฟังเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมครับ และแต่รูปแบบเนี่ยมีข้อแตกต่างมีหลักปฏิบัติอย่างไรบ้างครับอหนึ่งช่วยเล่าให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแจ่มชัดหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ งั้นอหนึ่งขอเล่าให้ฟังเลย ดังนี้นะคะ การฟังไม่ว่าจะเป็นแบบไหน จะเป็นแบบที่ผู้ฟังไม่มีส่วนร่วม เช่น การเรียนในห้องเรียนขนาดใหญ่ และการฟังวิทยุ การฟังที่ผู้ฟังมีส่วนร่วม เช่น การสัมภาษณ์ การฟังการประชุม หรือการฟังประกอบการดู เช่นการฟังสรุปบทเรียนผ่าน YouTube แบบนี้ ก็มีหลักปฏิบัติพื้นฐานเพื่อการฟังที่ดีไม่ต่างกันนักค่ะ ได้แก่ ต้องฟังอย่างมีสติ ใจจดจ่อ ไม่วอกแวก ไม่อคติ จับใจความสำคัญให้ได้ จดไว้กันลืม คิดวิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้พูดถ้าหากว่ามีโอกาส ประเมินค่าสิ่งที่ฟัง แล้วตัดสินใจเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ และเก็บสิ่งที่เป็นประโยชน์จากการฟังไปใช้กันต่อค่ะ
อหนึ่งครับแล้วการฟังสารที่ต่างประเภทกันมีหลักปฏิบัติในการฟังที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าพิจารณาโดยภาพรวมเนี่ยก็จะมีหลักปฏิบัติพื้นฐานเหมือนกันค่ะ ก็คือไม่ว่าเราจะฟังสารอะไรนะคะ เราก็ต้องจับใจความสำคัญให้ได้ แล้วก็จะต้องค้นหาเจตนาที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังการพูดของผู้พูดเนี่ยให้ได้เหมือนกันค่ะ แต่จะมีจุดเน้นที่แตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อยในสารประเภทต่างๆที่เราฟังนะคะ โดยถ้าหากว่าเป็นสารที่ให้ความรู้เนี่ยผู้ฟังก็จะต้องจับใจความสำคัญให้ได้ค่ะ ต้องไม่ลืมแยกแยะสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นออกจากกัน เพื่อที่เราจะยอมรับหรือโต้แย้งสารนั้นอย่างมีเหตุผล จึงจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเป็นข้อมูลในการพูดหรือเขียนสื่อสารของเราเองต่อไปได้ค่ะ ถ้าเราเห็นว่าสารนั้นเป็นประโยชน์นะคะ ส่วนสารโน้มน้าวใจเนี่ยฟังแล้วต้องตั้งสติให้มั่นเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณพิจารณาข้อเท็จจริงและเจตนาของผู้พูดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนะคะ แต่ถ้าเป็นสารจรรโลงใจอย่างพวกบทเพลงเนื้อหาวรรณกรรมหรือว่าข้อความธรรมะนะคะ อันนี้ฟังด้วยความผ่อนคลายสบายๆได้เลยค่ะ แต่ถึงแม้จะสบายยังไงก็อย่าลืมขบคิดและนำสาระประโยชน์ที่ได้ฟังมาไปใช้ด้วยนะคะ
เมื่อการฟังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน การฝึกหรือการพัฒนาการฟังจึงทำได้ทุกวันเช่นกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพียงแค่ทุกวันฝึกฟังก็จะพัฒนาการฟังได้แล้วล่ะค่ะ พยายามค้นหาประโยชน์จากการฟัง ถึงแม้ว่าผู้พูดบางคนอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเขาพูดไม่เห็นดีเลย พูดไม่เห็นเก่งเลยในความรู้สึกของเรานะคะ แต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้และหาประโยชน์จากการฟังสารที่เขาพูดได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเราอาจเรียนรู้ข้อผิดพลาดของเขา นำมาเป็นครูเตือนใจเราว่าเราจะไม่ผิดหรือพลาดเหมือนเขาค่ะ
และถ้าเราฟังแล้วเกิดข้อสงสัย ถ้าเป็นการฟังแบบผู้ฟังมีส่วนร่วม เช่น การสนทนาหรือการสัมภาษณ์ ก็หาจังหวะแล้วสอบถามผู้พูดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการฟังที่เป็นกลุ่มใหญ่ ให้จดประเด็นที่สงสัยไว้ก่อน แล้วจึงค่อยสอบถามเมื่อผู้พูดเปิดโอกาสให้สอบถามนะครับ
และถ้ารู้ว่าจะต้องฟังเรื่องอะไรล่วงหน้าเนี่ย ผู้ฟังก็ควรที่จะศึกษาหรือหาข้อมูลก่อนที่จะไปฟังจริงๆนะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนั่นเองค่ะ
ท่าทีของผู้พูดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจสารและเจตนาของผู้พูดได้ ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาสารที่แฝงมาในน้ำเสียง สีหน้าท่าทาง และการแสดงออกของผู้พูดระหว่างพูดด้วยนะครับ
สุดท้ายถ้าฝึกฟังแบบนี้บ่อยๆ ด้วยความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ และสติที่จดจ่อ รับรองว่าท่านจะต้องเป็นผู้ฟังที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ อ่ะ นั่นตัวต่อจะทำอะไรคะนั่น
จะฝึกฟังครับ จะได้มีข้อมูลพูดนำเสนอคลิปต่อต่อไปครับ
ดีค่ะดี ถ้าอย่างนั้นเราสองคนขอตัวไปฟังเพื่อที่จะหาข้อมูลเอาไว้พูดกันต่อในคลิปต่อๆไปก่อนนะคะ ทุกท่านก็ลองนำเทคนิคที่พวกเราสรุปมาให้ในวันนี้ไปฝึกฟังในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ แล้วถ้าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการฟังกับพวกเราแล้วก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ตัวต่อขอบอก
อหนึ่งขอเล่า
เราสองคนลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพวกเธอขยับกันเข้ามาใกล้ๆเลยนะเนี่ยมีเรื่องที่จะบอกนะใครที่เรียนวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารเนี่ยฟังคลิปนี้แล้วนะลองนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบเรื่องการฟังดูนะอาจารย์น่ะเขาออกตามหนังสือเรียนนี่แหละนะอย่าลืมนะ
ตัวต่อบอกอะไรใครเขาหน้าได้ยินนะ
ไม่ได้บอกเลยค่ะอาจารย์ไม่ได้บอกอะไรเลยหนูคุยกับเพื่อนเฉยๆ
ถ้าบอกเขาแล้วอ่ะอย่าลืมบอกให้เขาอ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
อย่าลืมกดนะอุตส่าห์เนี่ยแอบอาจารย์มาบอกเลยนะไปแล้วนะเดี๋ยวโดนบ๊ายบาย
ไปจ้า